วันนี้หนังสือพิมพ์ลงให้ดูคือเรื่องของโทรศัพท์มือถือล่าสุดเนี่ยกสทช.เขามีคำสั่งปรับ 3 เจ้าเลยคือ dtac True Move AIS วันละ 180,000 วันหนึ่งนะฮะ 180,000 ย้อนหลังไป 6 เดือนตั้งแต่ 30 พฤษภาคม ในข้อหาไม่เก็บข้อมูล log file ของผู้ใช้ระบบเติมเงินและกำหนดวันหมดอายุคือคนที่ใช้พรีเพดเติมเงินเนี่ยนะฮะ เขาใช้เสร็จแล้วเขามองว่าเอ๊ะมันยังใช้ได้อยู่ยังไม่หมดอายุใช้ไปใช้มายอดเขายังเหลือปรากฏว่าบริษัทตัดซะงั้น เช่นสมมติเหลือในบัตรเติมเงินอยู่100 200 150ยังใช้ไม่หมดพอถึงเวลาปุ๊บบริษัทบอกหมดอายุครับตัด เขาเลยไปร้องกสทช.กสทช.บอกว่าอ้าวทำแบบนี้ไม่ได้ฮะ เพราะเขาจ่ายสตังค์เขามียอดอยู่แล้วบริษัทไปตัดเลยสั่งปรับวันหนึ่ง180,000นะครับคุณผู้ชมคูณเข้าไปฮะ6 เดือนฮะ อ่วมเลยฮะเดือน6 เดือนเนี่ยโดนเข้าไปประมาณ32 ล้านนะ นี่ฮะนี่คุ้มครองผู้บริโภควันนี้หมดเวลานะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมไขประเด็นดังลาไปก่อนครับสวัสดีครับ